ค่ะ
เห็นเห็นเห็นตัวไหนบ้างเมื่อกี้
ก็ก็แล้วแต่
ฟัง
อ่าแต่ละคนเห็นนะคะ ตัวดิฉันเองก็เห็นเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ
อืม
ที่วัดสัทธารมณ์ค่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ด
บ้านขามหลวงปู่สอนะคะ
อ๋อ อืมเจ็ดเก้าเจ็ด
ถ้ายังไงก็ถ้าถูกยังไงก็อย่าลืมแวะมาที่วัดบ้านขามนะคะ วัดสัทธารมณ์บ้านขาม
อืม
เจ้าแม่ตะเคียน พระแม่ตะเคียนท่านให้เลขนะคะ ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะคะ
อืม เห็นตรงไหนครับ
สาธุสาธุสาธุ เห็นในกล้องอะค่ะ กล้องที่
อ๋อ
ที่คุณที่คุณถ่ายไว้อะค่ะ
ถ่าย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่อดีตเจ้าอาวาสหลวงปู่แสง
ค่ะ อันนี้หลวงพ่อรุ่นแรกอะค่ะ
ไหนคนองค์ไหนครับ
นี่ค่ะรูปเหมือนค่ะ
นี่นี่นี่องค์นี้นี่
อ๋อรูปเหมือนเลย
หลวงพ่อแสงพระครูศรีสทารม
หลวงพ่อแสงค่ะ หลวงปู่ก็นำยายเนาะ
พระ
ขอลาบด้วย
อืม
ปลอดภัยเจริญเจริญการงานหน้าที่
ให้เจริญรุ่งเรือง สนมนิว
อ่า
ก็มาลาโทษ
เจ้าผมเจ้าแม่แม่ธรณีป่านี้
เจ้าแม่
พระแม่โพธิ
พระแม่ตะเคียน
เออเจ้าแม่ตะเคียน
นะครับก็
วันเจ้าจะเตียความสุขความเจริญ
ให้มาเข้าฝัน ลูกหลาน
อัน
ให้มาเข้าฝันลูกหลาน
เกิดขึ้นกับเกตกวนเจ้าครบหนาครบได้
เอาเอานึกเลยนะ
บอก บอกนึกว่าได้ดิ่งวอซีม
เกิดขึ้นพรหมน้อยให้เจ้าทุนแล้ว แต่ไม่เคยพึงทำพิธีขอขมาลาโทษ เออนั่นแหละครับ เออ
เจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าพ่อแล้ว
เออ ขอขมาลาโทษแล้วก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานด้วย
ขอความสุขความเจริญจะเกิดขึ้นกับลูกหลานทุกๆท่าน
เออ
ทุกๆคน
นะครับให้เข้าฝันวันนี้เลย
สา
เออเข้าฝันวันนี้เลยว่า
ธุเจ้าแม่เออบัดนี้กวนเจ้าจะเสียวสโน
กับผู้สื่อข่าวเขาก็ว่างเฉพาะวันนี
ว่าเจ้าแม่ต้องการอะไรสิ่งใด
้ เออนั่นเต้าตัวลังเลยเลยแล้วไอ้ตั้งรถก็ต้องตัวนักมอนักเก้า
แต่พื้นที่ภาคอีสานที่เขาต้องการน้ำดูเหมือนว่าฝนจะไม่ค่อยตกเลยค่ะล่าสุดชาวบ้านก็เลยต้องทำการขอฟ้าขอฝนขอน้ำหน่อยจ้า อยากจะให้มันตกลงมา
เก้าเจ็ดนี่ค่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยว
หน่อย
เดินมันชัดมากเลย
อ้าวนี่ใช่ไหมเจ็ด
นี่ค่ะเจ็ดเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดอ๋อ
ค่ะนี่คือที่เห็นนะคะคือตัวเองเห็น
ก็ฟังเอาไอ้กล้องจะบ้า
อืม
ค่ะ
เล่นแน่ เนาะ
ค่ะ นี่ค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดคือมันชัดเลยค่ะ
โอ้ใช่
เลขห้าเลขเจ็ดค่ะ ตรงนี้ตรงกล้องค่ะ
อ๋อตรงตรงรากไม้ต้นใช่ไหม
ตรง ค่ะ
อืมห้าเจ็ด
ค่ะห้าเจ็ดชัดๆเลย
โอ้ชัด
เดี๋ยวนะคะคุณพี่คะไหนว่ามาขอฝน
อ้าวใช่สิฮะ
<laughs> เขาบอกมาขอฝนจริงๆแต่ว่าสิ่งที่ขอก่อนฝนขอวันที่สิบหกก่อนก็แล้วกันค่ะโดยชาวบ้านมารวมตัวกันนะคะเป็นที่วัดบ้านขามหมู่สิบเอ็ดตำบลบุแกรงอำเภอจอมพระของจังหวัดสุรินทร์ค่ะแต่งขันห้าขันแปดมาขอฟ้าขอฝนหลังจากที่แล้งมายาวนานขอกับแม่ตะเคียนทองค่ะหลังจากนั้นก็นั่นแหละตามที่คุณผู้ชมได้ยินไปเลยพอขอฝนเสร็จปั๊บ
ครับ
ขอโชคขอลาภกันด้วยจ้า จากนั้นก็ขยับไปนะคะคุณผู้ชมมีศิลาแลงเก่าแก่
อืม
หรือว่าหลักสิมเนี่ยอยู่หน้าอุโบสถเหมือนกันค่ะ ชาวบ้านเรียกกันว่าจุดนี้ก็คือตาทอง ขอเหมือนกัน เห็นว่าขอฟ้าขอฝนเหมือนกันใช่ไหมคะพี่คะ
อืม
เนี่ย นี่ห้าเลยห้าเลยค่ะเนี่ย
อ่าห้าใช่ไหมครับ
ใช่ห้าเลยแล้วก็มามีเจ็ดตรงนี้ โอ้โห ชัดมากเลยจ้า นี่คือเลขห้านะคะ นี่คือเลขเจ็ดนะคะ
อ่า
นี่ห้าค่ะ นี่เจ็ดค่ะ
ฝนคงตกแหละดิฉันว่าเนาะเพราะว่าเขาขอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
อืม
จะจัดให้หมดนะครับเออนี่จัดระชิมเอ้ย จัดก้อนนะ เจ้าแม่ตะเคียน
ยังไม่รู้เนาะว่าจะให้ยุ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทำยังไงแต่งอะไรแบบไหน
นะครับ นะ
ขอให้บอก ลูกหลานจะได้ทำให้
เออ ตกมาเนี่ยเอออันพอบิดเลยแม่นๆเลยไปกับมือรอดเจ้านัวเลยวันนี้บือลือสา เออนี่ เออ ยี่สี่สะตุงสะซองมันเอาเลยยี่สี่บาท เจ้าเนี่ยจัดเลย นะ
นี่
เออ
เออ
เออเขา นี่ อ่ะ
มือเปลี่ยนเลย
อันนั้นบือลือสาว่า
นี่สตางค์นี่เซอร์จะเปลี่ยนนี้เออ
บ้านนี้
เออ อ่าสตางค์เซอร์เปลี่ยนนี้
อ่า นี่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เออถอด
เออตีไปบิว่าไหนกาดยุ่ง นะครับ เออ อ่ะฝันให้โบสถ์มีเจ้าภาพแล้ว
บทมีเจ้าภาพแล้วบอก
มีแล้วเขาจะสร้างให้เสร็จเลยยี่สิบล้าน
อ๋อ
เออก็
ให้มันเห็นจะจะ
อ่ะ
ไอ้บือลือสารพมเด้อจะไม่เอ้ย
นี่เนาะ
เออ
เรียกเจ้าหน้านี้เรียกเจ้าหน้านี้นะ
ได้เพื่อเด้อ ได้กันไปป้าก็เทียบแล้วที่เลย
เนี่ยยายเจ้า
บอแม่นชุดนี้ก็
บือลือสา
สวยๆเออแล้วงานให้
ขอฝนกับเจ้าแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจ้าแม่ได้โปรดประทานมาให้ด้วยเถิดค่ะ
อ๋อเป็นไรฝนฟ้าไม่ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมา ยกขันห้าขันแปดบอกกล่าว
กับเจ้าแม่ค่ะ ขอให้เจ้าแม่ได้ช่วยเนาะ
ให้ฝนตกด้วย
ให้ฝนตกด้วย
ค่ะ
ข้าวในนาก็จะล่มหมดแล้ว การคืนนี้ก็ขอให้ฝนตกมาวันนี้นะ
ไปไหน
ให้มีโชคมีลาภก็น้ำสีจิ้มมา อาถู
ให้ชัดๆหน่อยเด้อค่ะ
บัวเจ้า เจ็ดห้าเจ็ดห้า
ทางปุ่นเหลือเจ็ดห้า ใครได้เจ็ดห้า
เอามาที่แม่นๆกัน
ตื่นเจ้าแม่ตื่นด้วยค่ะตื่นตื่นตื่น
มือถือส่องเพิ่มออกทางนี้ใครเห็นเลขอะไร
อยู่ในกล้อง
เออห้าเก้าก็จะเลขดัง เก้าเจ็ด เล็กน้อยมันมวยเอาแม่นๆเลย แต่บางคนเพิ่มส่วนมากเลยที่ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
อ่า อย่างเดียวกันแล้วห้าเจ็ดสองห้าเอา มั่นใจแล้ว
อีกสักหลาย ๆ ที่เลยนะคะ เอาไปดูที่สุรินทร์กันก่อน วันนี้มีเลขอะไรมาฝากกันบ้าง ใกล้ละอีกสองวัน อันนี้วัดสัทธารมวัดบ้านขามค่ะ อยู่ที่ตำบลบุกแกรงที่จอมพระสุรินทร์ขันห้าขันแปดมาเพียบเลยนะคะ เออมาขอฟ้าขอฝนค่ะ ปกตินี่คือพิธีขอฟ้าขอฝน แล้วก็ไหน ๆ ก็ไหน ๆ ขอแม่ตะเคียนด้วยอายุกว่าร้อยปี เออตอนนี้ฝนทิ้งช่วงเนาะนาเริ่มตายแต่ก็ไม่ลืมขอโชคขอเลขค่ะ ก็เลยขอเลขจากแม่ตะเคียนเอาแป้งไปทาถูทาถูนี่ โรยกันเข้าไป แม่แม่ได้เลขอะไรบ้างแม่ อืม หลายคนเห็นตรงกัน เจ็ดเก้าเจ็ดค่ะ เออแม่บอกเห็นเจ็ดเก้าเจ็ดฉันเห็นค่ะเจ็ดนะบางคนก็เถียงนิดนึงอ่ะแล้วแต่ใครจะเห็นอันนี้เราก็มาบอกต่อเนาะคือชาวบ้านไปจุดธูปเทียนบอกกล่าวที่ศิลาแลงเก่าแก่ที่หน้าโบสถ์เก่าขอให้ฝนตกลงมาแล้วก็ขอโชคขอลาภด้วย คือตรงศิลาแลงหลายคนเห็นตรงกันว่าสิ่งที่โผล่ออกมาคือเลขห้ากับเลขเจ็ด
อ้าวตรงกันกับเมื่อสักครู่นะ
ค่ะ
เจ็ดแล้วก็ลูก
เล็กละเนาะเดี๋ยวทำไมมันชัดเลย
กี่ครั้งก็เห็นเหมือนเดิมเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ค่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดเดี๋ยวได้อ่านี่ใช่ไหม
นี่ค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะนี่คือที่เห็นนะคะคือตัวเองเห็นค่ะ ค่ะนี่ค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดคือมันชัดเลยค่ะเจ็ดแล้วก็ตัดเลขเก้าแล้วก็เจ็ดค่ะ ค่ะให้ถูกทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดรวยรวยรวยนะคะสาธุค่ะ
คุณป้าเห็นตัวอะไรครับเมื่อกี้นี่
เห็นเลขห้าเลขเจ็ดค่ะตรงนี้ตรงกล้องค่ะ
อ๋อตรงตรงรากไม้ต้นใช่ไหม
ค่ะ
ห้าเจ็ด
ค่ะห้าเจ็ดชัดๆเลย
ชัดๆเลย มีใครเห็นอะไรบ้าง <laughs> มั่นใจนะห้าเจ็ดเนาะเออเมื่อกี้เขาบอกว่าเจ็ดอะไรนะเจ็ดเก้าเจ็ดคล้ายๆกันเนาะ ห้ากับเก้ามันใกล้เคียงกัน อืม อ่าแล้วแต่ความ
เมื่อก่อนแถวตรงนี้มันลึกนะคะ
ลึกจนเจดีย์เหลือแต่ยอดเนาะ
อ๋อ
แต่ก่อนมันก็ลึก
ถมไปถมมาเกือบจะมิดแล้วค่ะ เออข้าแต่เจดีย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเด้องานนี้กวนเจ้าจะเที่ยว พาใบบุญของพระเจดีย์นี้ หากท่านศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ฝนฟ้าตกลงมาให้ลูกหลานได้
เจ้ามีโชคมีลาภ
ขอโชคขอลาภขอความสุขความเจริญให้มีแก่ลูกหลานทั้งหลายเนาะ ขอให้อยู่ดีมีสุขทุกครอบทุกครัว สิ่งไม่ดีก็ขออย่าได้มาใกล้แถวนี้เลยโควิดได้ไปไกลๆบ้านเรา จะผ่านมาฝนฟ้าก็ยังไม่ค่อยตกเลยเทวบุตรเทวดาเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เทพแถวนี้มารับรู้รับทราบด้วยว่าลูกหลานนี่มาขอฟ้าขอฝนขอความสุขความเจริญ ครบหนักครบได้จ้า
เจ็บจน
นะ
กว้างนะกว้างเออเออเจ้าก็โทษเด้อเจ้า
นะแม่แม่
เจ้าก็โจกก็ลาบเด้อ
เบอร์สิ แม่เล็กเลยแม่เล็กเลย
อยู่ดีๆหมาก็หอน
อ๋อมุดที่แม่ไหม แม่แม่นกล้องเมื่อจะละ เพื่อเล็กมาเดิน
เจ็ดชัดมาก
ได้อุอุทานอุทาน
เจ็ดไดนี่เลขเจ็ดไดเจ็ดห้าเลยนี่นี่
เจ็ดหาคือเรา
อ๋อฮะ น่ะเจ็ด
เลขเก้าเหมือนกันเลย
อ๋อนี่ดูสองเนี่ยเจ็ดอุ้ยขนลุกเลยตาโตเลย เนาะเจ็ดจะมัดอ่ะนี่วะ โอ้ทองหนอชัดหน่อย
เจ็ดห้า
จะละบนแก้วนะ
โอ้เจ็ดเก้าจังวะโอ้เลขเจ็ดชัดมากคุณวิ่งเจ็ดเลย
เจ็ด
อืม
เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ็ดตรงนะ
วันวันวันพุธด้วย
โอ้ยขนลุกเลย
กดแมทกล้องมั้ง
นี่เจ็ดจะมัดได้ยังนี่นี่เจ็ดนะ
นี่
เจ็ด นี่เลขเจ็ดล่ะตาเอ้ย
แม่ตะเคียน
ชื่อตาอะไรนะ
ตาทอง
ตาทอง
ตาทองเงินทอง
อุ้ยอย่างไหนวะนี่นี่ชัดนะนี่เหรอ
คนไหนไม่ไม่เห็นหรอก
นี่นี่ตรงนี้
สายตายายหนึ่งห้าสาม
เดี๋ยวดีนี่นี่ยายเขาเห็นหนึ่งห้าใช่
เออใช่เลยเลยที่บ้านน่ะ
แล้วเจ็ด
ใช่เจ็ดมันเด่นอ่ะ
เด่นมากแต่ก็ไม่รู้
นี่ไงโอ้ห้า
จะบ้า
ห้าจะบ้าขนาดเลย
นี่ไงห้านี่นี่
นี่ห้าเห็นมองเห็นเลขห้าใหญ่มากเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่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 ห้าเลยเนี่ย
ห้าจะบ้า
นี่นี่เลขห้าเนี่ย
นี่พูดเนาะนี่หลวงพ่อใหญ่
ใหญ่มากเลยเนี่ยเลขห้านี่ค่ะนี่เลขห้าเนี่ย
บ้าเนาะ
เนี่ยนี่ห้าเลยห้าเลยค่ะเนี่ย
ห้าใช่ไหมครับ
ใช่ห้าเลยแล้วก็มามีเจ็ดตรงนี้โอ้โห ชัดมากเลยจ้านี่คือเลขห้านะคะ นี่คือเลขเจ็ดนะคะ นี่ห้าค่ะนี่เจ็ดค่ะ
สามตัว ถ้าออกตามนี้เนี่ย